มันมีการพูดถึงกันในส่วนของผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับอาจจะมีความคิดแบบนี้ผลงานเดียวที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลเพื่อไทยนั่นก็คือเสริมสร้างให้คนกลับมารักกองทัพมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ แค่นั้น
ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะเนื่องจากว่าเขาก่อปัญหาโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามแต่ผลสุดท้ายเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าเมื่อมีปัญหาขึ้นมานะครับผมนะรัฐบาลแล้วก็รวมไปถึงทางภาคฝั่งของกองทัพเนี่ยจะต้องทำงานของกันแต่มันปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันครับว่ามันมีการตั้งข้อสงสัยนะจากพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้นะครับหลายต่อหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าไม่ได้เป็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืม
ผมเสริมเติมให้ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับทาง
ค่ะ รายการ
ทางรายการนะครับถ้าคุณไปดูในส่วนของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผมการทำงานในรูปแบบของสื่อนะครับผมของรัฐบาลเนี่ยนะครับทางการก็จะมีการทำงานแบบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปสังเกตดีๆนะครับในส่วนของสื่อใต้ดินผมใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการโจมตีแม่ทัพภาคสอง
ค่ะ
อย่างมีนัยยะสำคัญถามว่าเรื่องนี้เนี่ยนะจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือไม่เราคงไม่อาจที่จะใช้คำนี้ได้แต่เมื่อรัฐบาลมองเห็นปัญหาตรงนี้ผมก็ต้องตั้งความสงสัยว่าทำไมถึงไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาด้านนี้ถ้าเรามองไปที่บัญชาการบัญชาการรบนะครับผมนะในเมื่อแม่ทัพภาคสองไม่ว่าเขาจะอยู่ในภาวะที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงเกษียณแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่ก็ยังคงต้องสนับสนุนจนวินาทีสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ถือเสียว่าผมก็เป็นการแจ้งให้กับทางด้านของรัฐบาลได้ทราบเลยนะว่าการที่มีpropaganda
ค่ะ เกษียณค่ะ ค่ะ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องที่ต้องจัดการนะครับไม่งั้นก็จะตั้งคำถามไม่ไม่งั้นประชาชนก็ตั้งตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ